แบบทดสอบประเมินผลตามตัวชี้วัดเรื่องวัฏจักรชีวิต ตอนสองหน้า สิบสี่ถึงสิบหก เล่มประเมินผลตามตัวชี้วัดนะคะเด็กๆ เล่มนี้ค่ะ ตอนที่สองหน้าสิบสี่ ตอนที่สองหน้าสิบสี่ ข้อที่หนึ่ง สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตแตกต่างจากข้ออื่น ตอบคอควายแมลงสาบค่ะ ข้อที่สอง สัตว์ในข้อใดมีวงจรชีวิตดังแผนภาพ ตัวเต็มวัยออกลูกเป็นไข่กลายเป็นตัวอ่อน เป็นวงจรสามระยะ กอไก่งู ขอไข่ตั๊กแตน คอควายกิ้งก่า และงองูแมลงปอ กอไก่ค่ะ งูนะคะ งูแบ่งออกเป็นสองประเภท คือออกลูกเป็นตัวกับออกลูกเป็นไข่ ถ้าออกลูกเป็นไข่จะมีสามระยะแบบนี้ ข้อที่สาม สัตว์ในข้อใดไม่มีวงจรชีวิตดังแผนภาพ สัตว์ในข้อใดไม่มีวงจรชีวิตดังแผนภาพ แผนภาพแสดงถึงสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ข้อใดไม่ใช่ออกลูกเป็นตัว กอไก่ค่ะ เป็ดค่ะ เป็ดมีวงจรชีวิตสามระยะนะคะ ออกลูกเป็นไข่แล้วกลายเป็นตัวอ่อน แต่ถ้าเป็นตัวเต็มวัยแล้วเป็นตัวอ่อนหรือทารก ได้แก่สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ข้อสี่ ระยะตัวโม่งของยุงเปรียบได้กับระยะใดของผีเสื้อ ตัวโม่งของยุงเป็นระยะที่สี่เปรียบได้กับระยะใดของผีเสื้อระยะที่สี่เฉลยคอควายดักแด้ค่ะ ไปดูแผนภาพเปรียบเทียบนะคะ นี่คือตารางแผนภาพเปรียบเทียบระหว่างตัวโม่งระยะที่สี่งองู จะเหมือนกับระยะที่สี่งองูของผีเสื้อ ข้อที่ห้า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ในข้อใด เหมือนกับวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ออกลูกเป็นทารก กอไก่จระเข้ ขอไข่โลมา คอควายเต่าทะเล งองูปลากัด เฉลยค่ะ ขอไข่โลมาออกลูกเป็นตัวเลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนมนุษย์นะคะ ต่อไป ข้อที่หก วัฏจักรชีวิตของสัตว์สั้นที่สุดคือข้อใด วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่สั้นที่สุดคือข้อใด กอไก่ยุง ขอไข่นก คอควายหนู และงองูจิ้งจก สั้นที่สุดนะคะ เฉลย ยุงค่ะ เรามาดูกันว่าสั้นอย่างไร ยุงมีอายุโดยเฉลี่ย เก้าถึงสิบสี่ วัน ถ้าเป็นตัวผู้จะอยู่ตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ด วันตายนะคะ ขอไข่นกมีอายุ สี่ถึงห้า ปี คอควายหนูมีอายุ สามถึงสี่ เดือน และงองูจิ้งจกมีอายุ ห้าถึงสิบ ปี ดังนั้นเฉลยยุงมีอายุ เก้าถึงสิบสี่ วันสั้นกว่าหนูนกและจิ้งจกนะคะ ข้อที่เจ็ด การอนุรักษ์สัตว์ข้อใดอาศัยความรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ กอไก่ไม่วางยาเบื่อปลา ขอไข่ไม่จับสัตว์ปลาปลาในฤดูวางไข่ ขอควายไม่ใช้อวนตาถี่จับปลา งองูไม่จับปลาด้วยวิธีช็อตด้วยไฟฟ้า เฉลยค่ะ ไม่จับปลาในฤดูวางไข่นะคะ เป็นการตัดวงจรชีวิต ไม่ให้มันเกิดเป็นปลาหรือเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆ ข้อที่แปด ลูกอ๊อดคือตัวอ่อนของสัตว์ชนิดใด ลูกอ๊อดคือตัวอ่อนของสัตว์ชนิดใด เฉลย ถูกทุกข้อค่ะ กบ เขียด อึ่งอ่าง เป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือกและโผล่พ้นน้ำจะหายใจด้วยปอด สัตว์ทั้งสามประเภทนี้ กบ เขียด อึ่งอ่าง มีวงจรแบบสี่ระยะ วางไข่ในน้ำ ฟักตัวนะคะ แล้วก็กลายเป็นลูกอ๊อด แล้วก็กลายเป็นกบตัวน้อย เขียดตัวน้อย อึ่งอ่างตัวน้อย เหมือนกันหมดทั้งสามข้อค่ะ ข้อที่เก้า ข้อใดเขียนแผนภาพของวงจรชีวิตของผีเสื้อได้ถูกต้อง ข้อใดเขียนแผนภาพของวงจรชีวิตของผีเสื้อได้ถูกต้อง ดูดีๆนะคะ เฉลยค่ะ ขอไข่ค่ะ วงจรผีเสื้อนะคะ ก็คือตัวเต็มวัยออกลูกเป็นไข่วางบนใบไม้ กลายเป็นตัวหนอน แล้วกลายเป็นดักแด้เกาะใบไม้นิ่งๆ แล้วก็ ค่อยๆเจาะดักแด้ออกมากลายเป็นผีเสื้อสวยงาม ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ แมลงชนิดใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต นะคะ แมลงชนิดใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ก็คือไม่ได้เป็นหนอน ไม่ได้เป็นดักแด้ มาดูกันข้อไหนถูกที่สุด ตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนออกลูกเป็นไข่แล้วกลายเป็นตั๊กแตนเลย นะคะ แต่ยุงผีเสื้อแมลงวันเป็นแบบสี่ระยะ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เป็นลูกอ๊อด เป็นอะไรต่ออะไรลูกนึงลูกน้ำนะคะลูก นะคะ เอาล่ะ ครบสิบข้อแล้วค่ะ ใครได้สิบคะแนนเต็มเก่งมาก ใครได้เก้าถึงสิบคะแนนเก่งมากค่ะ จบแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องครูเอด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตาม ความรู้ต่างๆที่ส่งมาให้แก่นักเรียนต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ